เจ้าบ่าวป้ายแดงของฉันกำลังนั่งดื่มชากับสาวอื่น ฉันควรจะหึงเขาไหมนะ ในฐานะตัวร้ายของเรื่อง ฉันจะต้องคอยเอาชนะใจครอบครัวสามี ยินดีที่ได้พบพวกท่านทั้งสอง ท่านดยุคและท่านดัชเชส
ฉันอยากรู้ว่าเธอพอจะรู้งานที่ผู้หญิงควรทำกันบ้างหรือเปล่า
ดิฉันดูแลสมุดบัญชีและจัดแจงงานเอกสารได้ค่ะ
ท่านเขาคงเน้นย้ำสอนเรื่องนั้นเป็นอย่างดีเลยสินะ
กลัวว่าจะถูกขโมยเอกสารลับของตระกูลสินะ หากยังไม่ไว้ใจโปรดสอนงานอย่างอื่นให้ดิฉันก็ได้ค่ะ จะทำให้ดีที่สุดเลย
ถ้าอย่างนั้นฉันจะพาเธอไปชมคฤหาสน์เองนะ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ ผมบารอนลินอนฟิลครับ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ที่นี่คือห้องสมุดใหญ่ ศูนย์กลางคฤหาสน์แห่งนี้ และนี่คือซิสทีนฮอลล์คุณสามารถเดินชมได้ตามต้องการ
สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะลอร์ดลีนอน เสียงเพราะๆของท่านทำเอาฉันเพลินจนลืมเวลาไปเลย
ผมแค่ทำตามหน้าที่เท่านั้นครับ ส่วนที่นี่คือระเบียงใหญ่สำหรับเดินชมวิว คุณชายคิลเลียน
เพิ่งแต่งงานกับฉันแท้ๆแต่กลับไปดื่มชากับผู้หญิงคนอื่นเหรอ พวกเขางดงามราวกับภาพวาดเลยนะ ส่วนฉันมันก็แค่ตัวประกอบ หรือว่าฉันควรจะแสดงความหึงหวงสักหน่อยกันนะ แต่คงไม่ต้องหรอกเพราะฉันไม่ได้ชอบเขาอยู่แล้วนี่ ฉันก็แค่ใช้ชีวิตต่อไปอย่างสบายๆ เพราะว่าที่นี่สวยงามมาก ไปกันเถอะค่ะลอร์ดลีนอน อ่านเลยที่ LINE WEBTOON